มีมิเลียทำของ speed สู้ไม่ไหว แนะนำทีมที่ผมเล่นอยู่เลยครับ ของดีประจำ patch นี้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนขึ้น rank ไปสู่อันดับที่ หนึ่ง ของเซิร์ฟหนึ่งได้นะครับ แต่ล่าสุดทีมนี้เนี่ยพาผมมาไกลครับจนถึง rank สิบสี่ ของเซิร์ฟหนึ่งเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับคือ หนึ่ง มิเลีย เฟรย่า ซี สอง เมลคี ซี สอง ลิง ซี สอง เอริเซีย ซี ศูนย์ ครับ อันนี้คือขั้นต่ำที่ผมแนะนำนะ แต่ถ้าสามารถ C สูงกว่านี้ได้ก็จะดีครับคำเตือนสำหรับทีมนี้นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องมีแหวนอำนาจ สาม วง แหวนชุบสักวงหนึ่งนะครับ ยิ่งดาวเยอะๆจะดีมาก หรือถ้ามี ห้าหก ดาวแหวนทองเนี่ยซ้อนแหวนทองอีกทีหนึ่งก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกครับ วิธีการเล่นทีมนี้นะครับเราต้องการที่จะทำทีมให้ช้าที่สุดครับเท่าที่เราจะทำได้เลย เพราะเราออกแบบทีมนี้มานะครับเพื่อจะสวนคนที่เล่นทีม speed แต่ทำของมาแรงไม่พอครับเอริเซียเปิดใบเพื่อล้าง buff และก่อกวนลำดับ skill ของศัตรูครับจากนั้นแปะเมลคีและปิดท้ายด้วยเฟรย่าบนครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของทีมนี้คือของครับหนึ่ง เมลคีใส่เซตต้านนะครับทำต้านร้อยร้อยเลยนะ เข้าเป้าเยอะๆได้เลยนะครับโจมตี สามพัน เพียงพอแล้วที่เหลือลงอัตราบล็อกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับสอง เอริเซียครับใส่เซตตันเช่นเดียวกันเข้าเป้า หนึ่งร้อย อ่ะบางคนก็จะมีคำถามว่าพี่เดี๋ยวบวกเฟย่าอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หรอทำไมทำหนึ่งร้อยเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายตรงนี้ให้นะครับว่าทำไม เสื้อขอลดความเสียหาย สอง ชิ้นเลยนะครับที่เหลือลงบล็อกกับต้านทานได้เลยครับเฟย่าครับขอแรงที่สุดที่จะทำได้เลยใส่เซตจุดอ่อน crit rate แปดสิบ เก้าสิบ ครับจุดอ่อน แปดสิบ เก้าสิบ เช่นเดียวกัน คือทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราต้องการแรงๆเราก็เลยต้องใช้น้ำแดงน้ำส้มกันเล็กน้อย เพื่อจะเน้น damage ให้แรงๆกันเลยนะครับ สี่ ลิงครับขอให้ยืนได้ อย่าไปไวเกินไปขอให้ยืนยันตัวรองสุดท้ายเลยนะ ถ้ายืนได้ผมแนะนำใส่เซตจุดอ่อนได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าไปเร็วเกินไปตั้งแต่ตัวแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่ามาทำเซตบล็อกกับผมได้เลยครับ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ของลิงอย่างเต็มที่ครับคือการ ซี ซี และ heal สุดท้ายมิเลียครับ จริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นเซตบล็อกนะครับทำลดความเสียหาย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เหมือนกันบล็อกให้ได้สูงๆเลย แล้วก็อัดลงป้องกันได้เลยที่เหลือครับ สามพันห้าร้อย อะไรอย่างงี้ก็สวยแล้วครับทั้งน้ำแหวนนะครับแนะนำว่าอำนาจเนี่ยสามวงที่ให้เตรียมไว้นะครับใส่เฟรย่าเมลคีเอริเซีย แหวนที่ชุบนะครับผมให้ลิงและมิเลียก็ใส่เป็นแหวนเดสครับศักยภาพโฟกัสที่ลิงก่อนเลยลิงเน้นเป็น damage กับเลือดก่อนนะเพราะป้องกันเนี่ยลิงได้มาเยอะมากแล้วครับจาก passive ตามมาด้วยเฟรย่าครับขอแรงๆเลย ส่วนเมลคีครับขออัพให้ได้ยืนได้ก็พอเนาะเอริเซียไม่ต้องรีบทำก็ได้ครับแล้วก็มีเลียสุดท้ายถ้าใครมี ซี สอง ก็เรียนเชิญครับของหลายๆตัวนะครับของผมก็ยังไม่ได้ปรับนะครับมันยังแก้ได้อีกเยอะเลย ผมมองว่าทีมนี้ยังไปได้ไกลกว่านี้อีกนะ ถ้าใครมีคำแนะนำยังไง สามารถมาคอมเมนต์กันได้เสมอเลยนะครับ